โอ้โห เลือกใครดีเนี่ยมีตั้งสามตัวละครให้เลือกอ่ะโอ้ยลำบากใจแย่เนี่ย
โหยนี่นายเลือกเร็วๆหน่อยดีเราจะเลือกบ้างเนี่ยเลือกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ย ให้เราเลือกหน่อยเถอะเพราะเรานะเป็นแฟนคลับเรื่องนี้เนี่ย Demon Hunter อ่ะ
อ่าเราก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน
เกิร์ลกรุ๊ปนักล่าปีศาจโอ้โหดูดิ
เอ
มีทั้งอะไรเนี่ย
อ
ไหนแป๊บนึงเอาคนนี้ก่อนนี่มีทั้งมิลามีทั้งโซอี้มีทั้งนี่ ใคร รู้อะไร
รู
รูมี่โอ้โห
มี่ เออใส่บอกว่าใช่แหละ
โอ้ถ้ามีฝั่งโซน
โอ้ยฟิล์มเลือกสักทีเหอะ
ฮะ โอ้อ่ะกันเลือกก่อนเราก็เป็นว่าเราให้กันเลือกก่อนเลย
เราเลือก ใครละไป
อืม
เรื่องนี้แล้วกัน มิรา
เธอแฟนคลับจริงปะเนี่ยเห็นเธอนี่ไม่ค่อยดูเนี่ยระบายสีจะถูกตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะโฟกัส
เอา ถูกสิก็เคยดู
เราเลือกโซอี้แล้วกัน
โอเคแล้วเนี่ยเลือกยากอ่ะ
เลือกเราเลือกโซอี้แล้วกันเราชอบโซอี้
โอเคงั้นก็เก็บเลยนี่ครูเขาไม่จำกัดสีใช่ไหมเนี่ย
โอเค โอเค ไม่จำกัดสี
โอเค
แต่ระบายสีไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ระบายเป็น
ระบายเองนะรอบนี้ต้องไม่ระบายให้นะโฟกัสบอกไว้ก่อนเลยโอ้ยโหแย่แล้วไป
โอ้ย ตายแล้วทุกคนทำไงดีเนี่ยวันเนี้ยนะขี้เกียจระบายสีมากเลยเนี่ยดูสิปวดเนื้อปวดตัวปวดแขนไปหมดแล้วเนี่ยทุกคนเราว่านะถ้าเราให้ฟิล์มระบายให้
โอ้ โอ้ยยังไง
บอกฟิล์มตรงๆนะฟิล์มต้องไม่ระบายให้เราแน่ๆเลย
โอเค
อย่างนี้ทำไงดีอะเพื่อนๆเฮ้ย
ระบายไงเนี่ย
ใช่นี่เราจำได้ว่าฟิล์มอะชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้มากการ์ตูนเรื่องอะไรนะฟิล์ม
โอเค ฮะ
การ์ตูนเรื่องอะไรนะ
Demon Hunter ไงเนี่ย
Demon Hunter
ไม่ดูจริงๆเนี่ยทุกคนดูดิคนเขาดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยบอกกัน
เออนั่นแหละทุกคน Demon Hunter เฮ้ยทุกคน
เอ้ยอีกชื่อนึงอีกชื่อชื่อไทย K-pop นักล่าปีศาจ
เคป๊อปนักล่าปีศาจนั่นแหละทุกคนเราว่านะเราคิดแผนดีๆออกแล้วรับรองนะแผนเนี่ยฟิล์มต้องยอมระบายสีให้เราแน่นอนเฮ้ยนี่ฟิล์ม
อะไร
เรามีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยแหละเนี่ย
ว่าโอ้
ฟิล์มอะชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้มากเลยใช่ไหม
ชอบดูมาก
ชอบมากไหมโคตรชอบเลยป่ะ
เออชอบโอ้โหชอบอะ
นี่เราจะเล่าอะไรให้ฟัง
ว่า
เมื่อกี้เลยนะ
เมื่อกี้เลย
ตอนขึ้นมาเนี่ยเราไปโรงอาหารม้าแล้วทีเนี้ย
อ่ะ
เราอะเห็นกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
เออเออ
เป็นรูปการ์ตูนพวกนี้
โอ้ยจริงเหรอไม่น่ามีจริงนะเราเนี่ยติดตามอยู่ตลอดว่ามีของเล่นอะไรบ้างมีของอะไรบ้างเรานี่ตามเก็บเลยนะ
เฮ้ย
ไม่มีหรอก
มีจริงๆฟิล์มก็ที่เราขึ้นมาช้าเมื่อกี้เขาเพิ่งเอามาลงไงตอนแรกก็กะว่าจะหาจังหวะบอกอยู่
โอ้ยโกหกแล้ว
ไม่โกหกงั้นเอาอย่างนี้ปะล่ะ
อ่ะอ่ะเอาว่าไงเอาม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 า
ถ้ามีจริงอะฟิล์มอะต้องระบายสีให้เราโอเคปะ
โอ้โห โอเคเลยโอเคเลย
อ่ะพูดแล้วนะโอเคไหมบอกกล้อง
โอเคเลย
ผมจะระบายสีให้โฟกัส
ผมจะระบายสีให้โฟกัส
<laughs> พูดแล้ว
<laughs> พูดแล้ว พอยัง
โอเคพอแล้ว
พอแล้ว
นั่นแหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอามาให้ดูแล้วกันนะ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค ก็เตรียมระบายสีให้ได้เลย
โอ้ย
นี่ทุกคนจริงๆนะกระป๋องมาม่าอะไรที่เราบอกอะมันไม่มีจริงหรอกแต่เราอะจะทำขึ้นมาเองดีไหมโอ้แต่เราต้องลงไปแป๊บหนึ่งนะทุกคน เอ้ยก็ดีกว่าเรานั่งระบายสีเองทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเอากันนะ อืมเดี๋ยวมานะฟิล์ม
อันรีบไปเราอยากดูจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหทุกคนไม่มีจริงหรอกเราเนี่ยแฟนคลับตัวจริงนะนี่นี่โอ้ยเบเบ้จะกระโตดาปั๊บหัวปุงตุ้งกงตุ้งยิงโถเห็นไหมเรารู้หมดว่าสินค้าไหนมีจริงไม่มีจริงโอ้
จ้า
กันเฮโมเฮ้ยเวดอบเวดับบับบับงงง่ายเฮ้ยแฟนคลับบอกร้องผิดอีกขอโทษที ระบายสีต่อดีกว่าโอ้ตัวนี้สีนี้ต้องดูใน iPad เลย เอ๊ะผิดเปล่า ถูกแล้วโอเคไปครับ หืมหืมหมายเนี่ย
ฟิล์มเรามาแล้
โอ้ย
ว
ไหนไหนมีจริงวะเนี่ย
มีจริงๆสินี่เราถือมาสามกระป๋องนี่ครบตัวละครพอดีเลย
เฮ้ยใช่ไง
จริงอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยอ่ะกระป๋องแรกก่อนค่อยเอาขึ้นมาทีละกระป๋องนะ
โอ้ยมันจะมีจริงได้ยังไงเนี่ย
อันแรกอันนี้ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
โซอี
โซ้อี้เฮ้ยมีจริงเหรอเนี่ยทุกคน
โซอี้แล้วก็มีมี
เฮ้ย เราอยู่ไหนมาเนี่ย
นี่ ดูมี่
เฮ้ย ดูมีด้วยเหรอ
แล้วก็อันสุดท้ายมิรา
เฮ้ย มีจริงเหรอเนี่ย
มีจริงสิฟิล์มนี่ไงนี่แล้วนายนะก็ระบายสีให้เราได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แต่เราขอแบบสวยๆนะถ้าสวยนะเราให้สามกระป๋องเลย
เฮ้ยเราอยากได้
สามกระป๋องเลยแต่
แล้วขอเลยได้ไหม
ไม่ได้นะต้องระบายเสร็จก่อนแล้วเราค่อยให้โอเคปะ
โอ้ยโอเคก็ได
ขอแบบสวยๆเลยนะนี่นาตกลงไปแล้วนี่ว่าน่าจะระบายสีให้เราอะ
้ โอ้ย โอ้ยทุกคน มีจริงเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อนี่คอลเลกชันนี้เรายังไม่มีเลยนะเราว่านะเราต้องรีบระบายสีให้โฟกัสและเราจะได้ได้ของที่มาสะสมในบ้านโอ้ยโทษโทษ โอ้ยระบายของตัวเองไว้ทีหลังแล้วกันระบายของโฟกัสก่อนเลย
นี่ระบายให้เราก่อนด้วยของเราเสร็จก่อนนี่โหทุกคน
โอ้ย โอ้ย
นี่นี่เป็นไงแผนเราอะเนียนไหมโหนี่ลงไปปริ้นกระดาษมากว่าจะแปะเสร็จนี่โคตรเหนื่อยเลยเนี่ย
สีอะไรเนี่ย สีอะไร
ก็แต่ก็คุ้มทุกคนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพูดดังไปไม่ได้เดี๋ยวได้ยิน
ผมสีอะไรเนี่ย โอเคไปอืม
อุ้ยขอแบบสวยๆเลยนะพี่เดี๋ยวเราให้สามกระป๋องเลย
โอ้เรานี่ระบายเงาสีแสงอะไรครบเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
ไอชื่ออะไรนะมิรา
อ่ะมิราไงมิรา
โอเค
มิรานี่
มิรานี่
มิรา นี่ทุกคนเราระบายสีเสร็จแล้วนี่ไม่ใช่แค่แผ่นเดียวนะระบายทั้งสามแผ่นเลยเราชอบจริงนี่ดูดินี่ น
โอ้นายี่ระบายให้เราเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราระบายให้โฟกัสเสร็จแล้วอ่ะเอาไปอืม
อุ้ยสวยมากเลิศ
ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยทำไมทำอย่างนี้สินค้ามันตกเลยนะเนี่ยเราอุตส่าห์ตั้งใจทำนะ
อุ้ยนายเราขอโทษ อุ้ยเราขอโทษ โทษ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  นายช่วยเราหน่อยดึงดึง
ฮะ
ดึงเราอะไร
โอ้ ย
เฮ้ อ่า
อุ้ย
ระบายสามใบเสร็จแล้วใช่ไหม
เออ
โอเคงั้นก็
อุ้ยเราอยากได้นี่เราได้ทั้งสามอันเลยปะเนี่ย
เอาได้ทั้งสามอันเลยเราให
โอ้ยทั้ง้สามอันเลยทุกคนอุ้ยนี่ของแท้หรือเปล่าเนี่ย
ของแท้สิของจริงไม่ติงนาง
ของจริงอ่ะเนี่ยดูหุ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย ขอดูใหม่นะอ๋อนี่รถโซอี้เหรอเนี่ยนี่โซอี้มันเป็นหน้าปกทุกคน
โรโซอี้เป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะแล้วก็นี่อุ้ย มิรา
มิรา
spicy นะ Spicy Queen เหรออุ้ยน่าสนใจนะอุ้ยในเรื่องหรือเปล่าตอนนี้เขากินบะหมี่กันนะเคยดูยัง
อ๋อยังไม่เคยดูเลย
โอ้โหเธอนี่นะโอ้ยแล้วก็ของรูมี่โอ้ยน่าน่ากินนะเนี่ย
ม
เฮ้ยีเราว่าเราลองกินอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ดีทุกคน
เอ้ยแต่เราว่านายเก็บไว้ดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้สะสมไง
ใช่เหรอ
เผื่อมันจะมีแบบอื่นมาเพราะว่ายังไม่หมดใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าในตัวละครเอ้ยในเรื่องเนี่ยมันยังมี อีกหลายๆตัวหรือเปล่านายก็เก็บสะสมไว้แล้วนายก็ถ่ายรูปดีไหมแล้วค่อยกินทีเดียวดีกว่า
โอ้ย งั้น เอาไงดีเนี่ยฮะ
อืม
อืมเอาไงดีนะอืมคิดก่อน
เก็บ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 
เก็บเหรอ
เก็บดีกว่า
อืมงั้นเราว่านะเราก็ขอลองชิมเลยแล้วกัน
เฮ้ยเราว่านะ
ไปแล้ว
เราในฟิล์มต้องจับได้แน่ๆเลยเฮ้ยฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
อะไร
เราว่านายเก็บไว้ก่อนจะดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวมันมีเพิ่มเดี๋ยวเราไปซื้อมาให้อีกดีไหม
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปส่งงานให้นะฟิล์มขอบคุณมากๆเลยนะที่ระบายสีให้เราอ่ะ
มามา โอ้ ไปไปไป
ขอตัวดิ
โอ้ย
เราไปส่งงานกันนะฟิล์ม
โอ้ได้ได้ไปไปไปรีบไปรีบไปโอ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้ยทุกคนดูดิอย่างเท่เลย โอ้ยว่าแต่เพื่อนๆเนี่ยชอบตัวละครไหนใน Demon เอ้ยใน K-pop Hunter เอ้ยเอาเป็นว่าทุกคนชอบตัวละครไหนคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับทุกคน ผมชอบทุกตัวเลย แต่ว่าจากเรื่องของน้องเกียวเวโซนาป๊อป ไปดีกว่าโฟกัส
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน